แต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้แบ่งค่ายกันนะครับศิลปะเป็นอะไรที่ไม่มีพรมแดนนะ โอ้ยร้องไม่ได้ ไกลให้หน่อยไกลให้หน่อยจะร้องให้ มาไกลมาไกลให้หน่อย บอกขอเพลงใจไม่หยุดฝันอันนี้ไกลให้หน่อย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอ replay นิดหน่อยขอ replay นิดนึง เรียกพี่เซอร์นะครับพี่เซอร์บอก มันขึ้นยังไงวะตืดมันขึ้นยังไงวะ เมื่อกี้มีฟิวตัวหนึ่งวิ่งผ่านมา อ่ะ เอาท่อนฮุกดิท่อนฮุกดิ ขอแก้ตัวด้วยเพลงเก่าแล้วกันนะ
ปากบอกว่ารักแล้วดูเธอทำไม่เคยสบสายตาไม่มองหน้ากันอย่างกับคนไม่คุ้นเคยปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอทำพูดกันวันละคำสองคำบอกตรงว่าคนรักกันคงไม่ทำไม่ทำงั้นเราจำไว้เลย
เดี๋ยวแปะไว้นะเพลงนี้เดี๋ยวจะไปเรียนมานะครับไปฝึกมา ใจไม่หยุดฝัน อ่ะ Endless อะไร ฮะ ทิ้ง ร้องไม่ได้ <laughs> Endless Story เพลงญี่ปุ่นเยอะเนี่ยวันนี้
例えば誰かのためじゃなくあなたのために歌いたいこの歌を。終わらないストーリー続くこの輝き Always 伝えたいずっと永遠に。
แต่เพลงญี่ปุ่นนะช่วยกันร้องไม่ได้เลยเงียบเดอะสตาร์ทีร้องกันก็หึมนะ
อย่ารักฉันเลยคนที่มันไม่มีอะไร ตัดใจเสียจะดีกว่า อย่าฝืนความจริง คืนละวันของเธอยังไกล เก็บใจไว้จะดีกว่า ไว้รักคนที่ดีกว่าฉัน